You're listening to a Day Podcast, podcast for all things creative.
อดีตของปัจจุบันพอดแคสต์สารพัดเรื่องราวของสารพันสิ่งของในอดีต
สวัสดีค่ะ พอดแคสต์อดีตของปัจจุบันค่ะ ของเราพื้นที่ให้เล่าแล้วก็ a day นะคะ ยุ้ยกนกพันธ์ค่ะ
ค่ะ เตยมนสิชานะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคนป๊อปคนฮิต พูดได้เป็นร้อยเรื่องเรื่องละ 100ปี
เออมาอีกแล้วเนาะคนนี้ <laughs> อาจจะเริ่มเบื่อกันเลยหรือเปล่า
ใช่ นั่นก็คือมารี อองตัวเน็ตนั่นเอง คือต้องบอกว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ออกนะ แต่คือมันมีเรื่องที่หยิบมาพูดรอบตัวเขาได้ไม่จบไม่สิ้นอะ เชื่อว่าแบบทุกคนอยากรู้เนาะ
ใช่ใช่ เออจริง
ซึ่งวันนี้ก็คือไม่ได้จะมาพูดเรื่องแซ่บๆจิกกัดผัวเมียอะไร หรือว่าแบบเรื่องไลฟ์สไตล์ฟูฟ้าอะไร แต่ว่าจะมาพูดในมุมนึงที่น่าสนใจนะคะ คือมุมของความเป็นแม่กับลูกเนาะ
เออ
ซึ่งมันก็จะมีสิ่งของสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือสร้อยข้อมือเพชรที่เป็นมรดกตกทอดกันสืบมาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยค่ะ ที่เขาเชื่อมโยงความเป็นแม่ลูกเอาไว้ด้วยกันนะคะ
อืม
อ่ะย้อนกลับไปเมื่อปีไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองค่ะ เมื่อ2ปีที่แล้วเองเนาะใช่ไหม2 ปีนะ 2010 2021
2021ใช่ 2ปีค่ะ ใช่
มีการประมูลเครื่องเพชรของพระนางมารี อองตัวเน็ตนะคะ อดีตราชินีฝรั่งเศสที่โหชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือนะในแง่มุมต่างๆใช่
เออมีชื่อก็คือคนมาประมูลแน่นอนนะ
ซึ่ง
อืม
การประมูลครั้งนี้ค่ะ เขาจัดขึ้นณเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ในบรรดาของที่มาประมูลเนี่ย ครั้งนี้มีไฮไลท์เป็นสร้อยข้อมือ2เส้นเป็นสร้อยข้อมือเพชร2เส้นนะคะ
อืม
ซึ่งนอกจากสร้อยเนี่ยจะถูกพูดถึงยกย่องในความแบบสวยนะอลังการนะงามนะเนี่ยว่าแบบมันเป็นสร้อยที่ถูกประกอบสร้างขึ้นจากเพชรมากถึง112เม็ดนะคะ
เออเพชรดีเนาะอย่างงี้
มีน้ำหนักเพชรเนี่ยตั้งแต่1ถึง4กะรัตนะเนี่ย
ไล่ไปเออ
สร้อยข้อมือ2เส้นเนี้ยมันยังมีประวัติศาสตร์น่าสนใจด้วย เพราะว่าเชื่อกันว่าเป็นของแทนใจที่ลูกสาวคนเดียวของมารี อองตัวเน็ตเนี่ยคือมารีตาเลสเนี่ยเหลือไว้ดูต่างหน้าคุณแม่ที่เป็นที่รัก
ใช่ก็อันเนี้ยเขาบอกที่จะมีการประมูลนะมันก็จะมีการแบบเหมือนทำวิดีโอ PR การประมูลอะไรเงี้ยออกมาเนาะก็จะมีแบบผู้เชี่ยวชาญออกมาแบบวิเคราะห์เกี่ยวกับว่าเครื่องเพชรคราวเนี้ยมีชิ้นไหนเป็นไฮไลท์บ้างประวัติยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็คือมีคนที่ชื่อคุณมารีเซซิลนะคะซิมามิโลเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอัญมณีของบริษัทจัดประมูลคริสตี้เนาะเขาก็พูดถึงตัวสร้อยข้อมืออันเนี้ยว่าเอ้ยถึงมันจะเป็นเรื่องยากที่จะทราบขนาดของเพชรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีการชั่งกะรัตที่ไม่เหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่ น่าสนใจยังไง
อันเนี้ยมันก็สวยคือมันมีความเป็นเพชรเก่าที่แบบน้ำงามแม้ว่ากะรัตจะไม่วัดแบบไม่ได้เยอะไม่ได้แบบ precise เท่าปัจจุบันก็ตามแต่ว่าเขาก็พูดประมาณว่าเฮ้ยแบบตลาดการประมูลแบบเครื่องประดับโบราณเครื่องเพชรของบุคคลประวัติศาสตร์เนี่ยของคริสซี่เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากนะคือแบบเวลามีของมาเปิดแคตตาล็อกที่ไรก็คือจะเป็นกระแสแบบข่าวก็จะเข้าอะไรเงี้ยอย่างเช่นว่าเขายกตัวอย่างว่าอย่างปี
ใช่
2018 เนี่ยก็ย้อนกลับไปประมาณนึงอะเนาะก็มีการเอาเครื่องเพชรจำนวนหนึ่งอะของราชวงศ์บูบงปามา
อ
มาเปิดประมูลซึ่งอันเนี้ยคือทำกำไรไปได้แบบเกินคาดมากแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเครื่องเพชรที่มีราคาประมูลสูงสุดก็คือจี้ไข่มุก
ืม
ของพระนางมารี อ็องตัวเน็ตก็คือเป็นไข่มุกแล้วก็แบบมีประดับเพชรนิดนึงอะนะคะ อันเนี้ยคือเนื่องจากว่ามันเป็นของที่เชื่อมโยงว่ามันเคยเป็นของพระนางมารี อ็องตัวเน็ตมาก่อนแล้วมันก็ตกทอดมาถึงราชวงศ์บูร์บองปามาใช่ปะเขาก็ประเมินราคาว่าสงสัยจะได้ประมาณสักแบบ 1-2 ล้านสวิสฟรัง
ผลออกมาเป็นยังไงคะ
แต่ว่า ประมูลออกมาจริง32ล้านสวิสฟรังกับไข่มุก1เม็ดนะคะก็
ใช่ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,000 ล้านบาทได้ไหม
ได้อยู่เอาไหมล่ะ
ไม่ค่ะ <laughs>
ประมูลไป <laughs> ก็คือว่าตอนนั้นนะขึ้นแท่นเป็นจี้ไข่มุกที่ราคาสูงที่สุดในโลกจากการประมูลเลยทีเดียว
อืม
คราวนี้เมื่อแบบมันเกิดมีแบบสร้อยข้อมือเส้นนี้มาใช่ปะก็เป็นเรื่องแบบตื่นเต้นอีกว่าเฮ้ยอันนี้จะทำกำไรแบบประมูลราคาไปได้เท่าไหร่เพราะเป็นของแบบราชินีมารี
ได้มากแค่ไหน อืม
อ็องตัวเน็ตอะเนาะ คือสร้อยอันเนี้ยมันมีประวัติด้วยนะคือเขาก็ไปสืบมาแหละว่ามันเป็นสร้อยอะไรยังไงใช่ไหมเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันมีใบสั่งทำด้วยว่ามันเป็นของที่ถูกทำขึ้นมาในปีแบบประมาณปี1776ซึ่งเป็นปีที่แบบเพิ่งเป็นราชินีไม่นานยังแบบขึ้นครองราชย์ไม่นานเลยอย่างเงี้ยค่ะคนออกแบบก็คือนายชาลส์
ใหม่มากๆ
ซอกูดโบเมอร์นะคะซึ่งคนนี้เป็นช่างทำอัญมณีชื่อดังของฝรั่งเศสเลยแล้วก็เคยออกแบบอัญมณีให้กับแบบมาดามแบบหลายๆคนอย่างเช่นมาดามดูบารีซึ่งเป็นชู้รักของหลุยส์15เนาะซึ่งเราเคยพูดถึงไปแล้วประมาณหนึ่งราคาของสร้อยข้อมือตอนที่ทำออกมา2เส้นเนี่ยเขาบอกว่าบันทึกว่ามีใบเสร็จว่า
อืม
250,000 ลีฟซึ่งสมัยนั้นก็ถือว่าแพงคือไม่แน่ใจว่ามันเทียบราคายังไงแต่เขาก็บอกว่ามันก็สูงในสมัยนั้น
ก็คือสมัยนั้นถือเรียกว่าแบบเป็น
ก็เป็นของแพง
Top of the Tier เหมือนกันนะอืม
อะไรประมาณนั้นค่ะก็ความน่าสนใจคือสร้อยข้อมือ2เส้นมาต่อมันจะเป็น choker คือใส่เป็นสร้อยคอได้ด้วยเขาก็แยกเป็น2สร้อยข้อมือได้
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรูปขึ้นให้นะคะ
ก็สวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่
ถ้าเป็นน้ำหนักสร้อยคอก็คือประมาณ140ถึง150กะรัตเนาะมันวัดไม่แน่นอนแต่ว่าก็หนักอยู่
เอาจริงเชื่อว่าหนักมาก
หนัก
เออ
<laughs> น่าจะหนักอยู่หนักคอ
<laughs> ยกคอแทบไม่ขึ้นนะคะ 140-150 กะรัตนะคะคือถ้าตัดคอไปก็คือรวยแน่นอนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ตัดคอไปเลยเหรอ
ใช่
<laughs>
คือเขาเมอร์เซียเจนโตนะคะราชทูตออสเตรียประจำฝรั่งเศสเนี่ยเขากล่าวว่าค่าใช้จ่ายสำหรับสร้อยข้อมือที่ถูกแบ่งเป็น2ส่วนอันเนี้ยค่ะที่เตยเล่าให้ฟังว่าถ้ามาต่อกันจะเป็น choker เนาะ
อืม
คือส่วนแรกเนี่ยเขาจ่ายเป็นอัญมณีเม็ดอื่นๆจากกรุสมบัติราชินี
อ๋อเอาเพชรไปจ่าย
ใช่ก็คือเอาเพชรไปจ่ายไปแลกมาอะไรเงี้ยนะคะอีกส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยคือเอามาจากเงินที่พระเจ้าหลุยที่16เนี่ยมอบให้พระมเหสีนะคะ
อืม
ส่วนเนี้ยเขามีหลักฐานที่เขาพบก็คือเป็นบิลค่าใช้จ่ายจากพระราชสำนักพระเจ้าหลุยในปี
มันมีบิล
1777 ว่ามีการสั่งจ่ายเงินถึงประมาณแบบเกือบ
อา
30,000 ริวอะค่ะ
อา
เพื่อมอบให้ราชินีสำหรับชำระค่าสร้อยข้อมือเพชรจากโบเมอร์อันเนี้ยแหละ
อาก็คือเห็น
ซึ่งใช่ในช่วงกลางปฏิวัติฝรั่งเศสอะค่ะพระนางมารี อองตัวเน็ตเนี่ยเขาเหมือนกับเขารู้อะนะคะว่ามันมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะเขาก็ส่งเครื่องเพชรจำนวนมากเนี่ยไปฝากไว้กับพี่สาวเขาคือ
อืม
Archduchess Maria Christina แห่งออสเตรียเนาะซึ่งในขณะนั้นรับตำแหน่งร่วมกับพระสวามีของพระองค์นะคะเจ้าชายอัลเบิร์ตแห่งแซกโซนีนะคะเขาเป็นผู้สำเร็จราชการประจำออสเตรียเนเธอร์แลนด์นะปัจจุบันเนี่ยก็คือประเทศแถวเบลเยียมลักเซมเบิร์กแล้วก็
ลักเซมเบิร์ก แถวๆเยอรมนีบนๆ
แบบแถบๆของเยอรมนีนะคะเชื่อกันว่าการส่งของมีค่า
นิดนึง
จำนวนมากพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นหนึ่งในขั้นตอนการเตรียมการก่อนที่แบบพระองค์และครอบครัวเนี่ยจะแบบทำการแบบหลีบหนีลี้ภัยออกจากฝรั่งเศสในช่วงปี
หลบหน
1791 เนาะแต่ว่าก็
ใช่ ก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
อย่างที่เรารู้กันนะคะสำหรับสร้อยข้อมือ2เส้นที่เราพูดถึงเนี่ยก็มีบันทึกว่าแบบพระองค์ฝากไว้กับเขาเมอร์เซียเจนโตเนาะซึ่งคนเนี้ยก็คือราชทูตคนเมื่อกี้แหละที่อยู่ออสเตรียคือราชทูตจากออสเตรียซึ่งแบบตอนแรกอยู่ฝรั่งเศสแต่ว่าจากนั้นย้ายไปประจำการที่กรุงบรัสเซลส์ซึ่งบรัสเซลส์เนี่ยก็คือเมืองหลวงของออสเตรียเนเธอร์แลนด์เมื่อกี้เราพูดไปที่พี่สาวเขาอยู่นั่นแหละก็คือย้ายไปซึ่งตัวคุณเขาเนี่ยก็เอา
อืม ใช่
คือเขาก็เอาเครื่องเพชรไปกับเขาด้วยตอนที่เขาย้ายประเทศนะแล้วเขาก็กล่าวว่าแบบมีราชินีมารี อ็องตัวเน็ตก็ส่งจดหมายมาถึงเขานะว่าบอกว่าให้เก็บกล่องไม้กล่องเนี่ยที่ใส่ของไว้ในที่ปลอดภัยซึ่งอาเจนโตเนี่ยเขาก็ทำตามคำสั่งใช่ปะคือเขาไม่เคยเปิดกล่องเลยตลอดแบบหลายๆปีที่เขาได้กล่องนี้มานะคะจนกระทั่งเกิดเหตุว่าพระนางมารี
อืม
อ็องตัวเน็ตโดนประหารชีวิตอันนี้คือรู้แล้วว่าเจ้าของเสียคราวนี้หลานชายของพระนางมารี
โดนประหารชีวิต
อ็องตัวเน็ตซึ่งมาจากพรรคออสเตรียเนี่ยก็เลยสั่งมีคำสั่งว่าให้เปิดกล่องแล้วก็ส่งของกลับมาที่เวียนนาซะแล้วก็เครื่องเพชรอื่นๆที่แบบมารี อ็องตัวเน็ตส่งไปพี่สาวคือมารีคริสติน่าเนี่ยที่บรัสเซลส์ด้วยก็คือให้ส่งเปิดแล้วส่งกลับมาให้หมดว่ามีอะไรบ้างเราก็ไม่แน่ใจเนาะพอเครื่องเพชรมาอยู่ที่ตรงนั้น
มันไม่เคยได้ถูกรับการบันทึกว่ามันมีอะไรบ้างใช
มันมีอะไรแค่ไหนใช่พอมัน่มาถึงเนี่ยเวียนนาก็จัดสรรต่างๆนานาใช่ป่ะซึ่งเราก็รู้ว่าโอเคมันก็มีการแบ่งแหละอย่างเช่นไอ้จี้ไข่มุกที่เราเล่าให้ฟังตอนต้นเรื่องเนี่ยเขาก็ส่งไปให้กับบูบงปามาใช่ไหมคือมันก็เป็นสาแหรกนึงเป็นญาติๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ไปยังไงอะนะแต่ว่า อีกสร้อยข้อมือที่เราพูดถึงอันเนี้ยเส้นเนี้ยที่เราพูดถึงอ่ะเขาก็มีหลักฐานว่าราชสำนักของเวียนนาเนี่ยไม่ได้ส่งไปไหนแต่ว่าเก็บเอาไว้เพื่อจะมอบให้เจ้าหญิงมารีเตเรสซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของมารี อ็องตัวเน็ตนะคะตอนหลังเนี่ยคือเจ้าหญิงได้ลี้ภัยมาเวียนนาในปี 1796 นะคะพอมาถึงเนี่ยก็มีการเหมือนกับให้สร้อยข้อมืออ่ะเป็น welcome gift ก็จะดีใจดีไหมอ่ะคือเหมือนแบบของแทนใจแม่ว่ะ
Welcome gift ไม่กูไม่ดีใจ อะแต่ก็ดีใจ
ก็
ไหม
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้สึกยังไง
อะก็คือว่าจริงๆต้องบอกว่าตอนที่เจ้าหญิงอะค่ะเขาถูกจับเป็นนักโทษอยู่ในฝรั่งเศสเนาะ คือครอบครัวทุกคนนะคะถูกขังแยกกันหมดเลยเนาะเป็นเหมือนแบบแยกเดี่ยวหมดเลยนะคะ
แยกขัง
แล้วก็ได้เจ้าหญิงเนี่ยได้รู้ชะตากรรมของแบบแม่หรือว่าของคนอื่นๆเนี่ยผ่านแค่คำบอกเล่าในภายหลังเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทราบว่าน้องชายเพียงคนเดียวพระเจ้าเจ้าชายหลุยส์ชาลส์อะค่ะสิ้นพระชนม์ในระหว่างที่ถูกคุมขังแล้วก็
แม
มารี อองตัวเนตที่เป็นแม่เนี่ยแล้วก็เจ้าหญิงอลิซาเบธ
่ ที่เป็นอา
ผู้เป็นอานะคะคือถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างที่เราทราบกันเนาะ มีข่าวว่าคืออีกไม่นานเนี่ยมารีตาเลสเนี่ยก็ต้องถูกประหารด้วยเหมือนกันก็คือเป็นเจ้าหญิงคนเดียวที่รอดแล้วก็
เหลือสุดท้ายแล้ว
มีของติดกายแค่หนังสือ2เล่มเองแล้วก็เป็นคนที่เขียนบันทึกบนกำแพงที่คุมขังเอาไว้นะคะซึ่งเขาก็เหมือนกับมีการถอดความว่าเขาเขียนอะไรไว้ที่กำแพงบ้างเนาะเขาเขียนชื่อตัวเองเลยมารีเตเลสชาลอตเป็นบุคคลที่ไม่มีความสุขที่สุดในโลก
เขียนอะไรไว้บนกำแพงใช่
เธอไม่รู้ชะตากรรมของผู้เป็นแม่และแม้จะขอร้องเป็นพันครั้งก็ไม่ได้พบหน้ากันอีกนะคะก็คือไม่มีโอกาสได้ยินข่าวคราวจากท่านสักคำ
อืม
คุณพ่อที่รักขอทรงคุ้มครองปกป้องลูกจากสวรรค์ถึงพระผู้เป็นเจ้าโปรดให้อภัยพวกเขาเหล่านั้นผู้ทำให้บิดามารดาของลูกต้องทนทุกข์ทรมาน
คือก็เศร้าอยู่นะแบบว่าคือเด็กโดนขังแล้วแบบรู้ว่าพ่อแม่โดนฆ่าหมดแล้วแล้วก็เราคนสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อืม
เศร้า ใช่ ก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่แหละแต่ว่าคือในปี
ใช่
1795 เนี่ยดันมีข่าวว่าราชสำนักออสเตรียเนี่ยพยายามเจรจาเพื่อช่วยเหลือลูกสาวคนสุดท้ายสายเลือดของพระเจ้าหลุยส์ที่16เอาไว้ได้นะคะ
เออขอตัวไปเวียนนาอืม
คือใช่มารีตาเลสเนี่ยเขาปฏิเสธการย้ายไปเวียนนานะจริงๆแล้วอ่ะเพราะเขารู้สึกว่าครอบครัวฝั่งออสเตรียของพระมารดามัน ได้ละทิ้งครอบครัวของเธอไปตั้งแต่ต้นแล้วเพราะฉะนั้นก็คือประสงค์ว่าฉันจะอยู่และฉันก็จะตายที่ฝรั่งเศสใช่
อืม ตายอยู่ที่เนี่ยแหละ เออ
คือแบบค่อนข้างจะเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า เมื่อการเจรจาจบลงอะค่ะสุดท้ายแล้วอะเจ้าหญิงคนสุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ส่งตัวออกจากฝรั่งเศสเนาะไปราชสำนักเวียนนาซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือมีอายุแค่อยู่ที่ประมาณ17ปีเท่านั้นเองนะคะรวมเวลาที่ถูกขังในฐานะนักโทษของคณะปฏิวัติเนี่ยก็คือถูกขังทั้งหมด3ปี4เดือนกับอีก5วัน
อืม นานนะเหมือนโตในคุกนะแบบเป็นสาวในคุกอะ
อืม ใช่ ก็เท่ากับว่าถูกขังตั้งแต่ตอนที่อายุ14ปีเองนะ
เออใช่คือแบบกำลังโตอะ
เออถ้าย้อนนับดีๆอะค่ะ
อืม
ก็คือสมควรแล้วที่น้องจะสลักไว้ที่กำแพงด้วยความเคียดแค้นขนาดนั้นอะนะ
เออจริงต้องบอกว่าพอมารีเตเลสมาถึงราชสำนักเวียนนาใช่ไหมคะก็คือมีบาดแผลทางใจนะคือเป็นเราก็ trauma นะโดนขังมา3ปีอะคือ <chuckles> จริง
อืม ก็ trauma นะ แม่ตาย เออ
แล้วเขาก็แบบเขาก็มีการบันทึกว่าเออเจ้าหญิงอะไม่ยอมใส่เสื้อผ้าสีอื่นนอกจากสีดำเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนแบบกลายเป็นคนเก็บตัวพูดน้อยแบบไม่สุงสิงกับใครแบบญาติมันฝั่งมารดามาคุยก็ไม่อยากคุยด้วยเนาะตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเนื่องจากว่าเขาอะเป็นเลือดคนสุดท้ายของแบบหลุยส์16กับมารี
อืม
อ็องตัวเน็ตอะเนี่ยก็มันมีคนสนใจเยอะอยากจะแบบแต่งงานเชื่อมสายเลือดอย่างงี้เนาะ
เออเชื่อมสัมพันธไมตรีด้วยนู่นนี่
ก็คือแบบมีอาร์ค ดิวของออสเตรียหลายคนน่ะก็มาแบบขอแบบแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือ turn down หมดเลยไม่แต่งกับใครเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะเหมือนเขามีความเชื่อว่าหน้าที่ของเขาอยู่ที่ฝรั่งเศสจะแต่งงานแบบอยู่เวียนนาได้ไงอะไรเงี้ยคือมีความคิดอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าจริงๆพ่อแม่คงอยากจะให้แต่งงานอยู่ฝรั่งเศสนั่นแหละแบบไปช่วยแบบกอบกู้บ้านเมืองอะไรประมาณนึงอะค่ะคราวนี้ เวลาก็ผ่านไปเนาะคือในปี1799เนี่ย หลังจากอยู่ออสเตรียประมาณ3ปีอะเจ้าหญิงก็คือเดินทางไปลัตเวียค่ะเพื่อจะไปเจอกับเจ้าชายหลุยส์สตานิสลาสเซเวียนะคะเป็นเคานต์แห่งโพรวองคนเนี้ยเป็นน้องชายของหลุยส์16ก็เป็นอาว่างั้นเถอะซึ่งน้องชายคนนี้เนี่ยเขาอ้างสิทธิ์ตัวเองเป็นหลุยส์ที่18แห่งฝรั่งเศส
อ้างสิทธิ์นะอ้างสิทธิ์เออ
อ้างสิทธิ์ อ่ะ 17ไปไหนใช่ไหม17ก็คือน้องชายที่ตายไปแล้วเพราะว่าแบบพระเจ้าหลุยส์16โดนตัดคอก่อน
อืม ใช่ ซึ่งคนเนี้ยเขาก็มีความคิดว่าเฮ้ย
ฉันเนี่ยแหละเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ที่ชอบธรรม่เนาะคือตอนเนี้ยหลุยส์18เนี่ยก็อยู่ที่
เขาอะเออ ใช
อยู่ในการคุ้มครองของจักรพรรดิพอลที่1ของรัสเซียก็คือไม่ได้อยู่
อืม
ฝรั่งเศสนะอยู่ใต้ความคุ้มครองของรัสเซียอีกที
คือทุกคนน่ะออกมาจากรัสเซียเอ้ยทุกคนออกมาจากฝรั่งเศสหมดเลยใช
ไม่มีใครอยู่ในฝรั่งเศสแล้ว ใช่่ๆซึ่งแต่ว่าใดๆก็คือเขาก็มีการเสนอว่าหลานสาวใช่ไหมก็มาแต่งงานกับทายาทของเขาเหอะก็คือเจ้าชายหลุยส์อองตวนดยุคแห่งอังกูเลมนะซึ่งคนเนี้ยไม่ได้เป็นลูกชายของหลุยส์18แต่เป็นหลานชายซึ่งก็เนื่องจากหลุยส์18ไม่มีลูกนะคะเขาก็คิดว่าในอนาคตอะบัลลังก์ก็ต้องตกไปที่น้องชายเขาแล้วก็หลานชายเขาขึ้นมานั่นแหละก็คิดว่าสุดท้ายแล้วก็ถ้าเกิดเราฟื้นฟูระบบกษัตริย์สำเร็จเมื่อไหร่อะมารีเตเรสก็จะได้เป็น
อืม
Queen of France ก็จะได้กลับไปอยู่ตำแหน่งที่ควรจะเป็น
อืม ก็จะกลับไปฟื้นฟูระบบกษัตริย์ของฝรั่งเศสเนาะ
ใช่ก็เขาก็แต่งงานกันตามที่แนะนำนั่นแหละ
ซึ่งมันก็จะเป็นเป้าหมายของมารีตาเลสตอนนี้อยู่ในใจว่าแบบเออฉันอยากจะฟื้นฟูสิ่งนี้
ใช่อยากกลับฝรั่งเศสว่ะ คือเราก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดหรอกว่าแบบเจ้าหญิงอะเก็บ สร้อยข้อมือไว้ในฐานะอะไรหรือคิดยังไงกับมันนะเนาะแต่ว่าอ้างอิงจากการที่แบบสุดท้ายก็เลือกสมรสกับทายาทราชวงศ์ฝรั่งเศสซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยเขาเรียกไงมันยังไม่ค่อย structure ว่าจะได้กลับไปจริงหรือเปล่าถ้าแต่งอยู่ออสเตรียมันก็สบายแล้วใช่ไหมก็คือมันก็เลยรู้สึกว่าเจ้าหญิงน่าจะมีความยึดมั่นต่อหน้าที่ประมาณหนึ่งว่าต้องทำให้สำเร็จแล้วก็อาจจะตั้งใจ ทำในสิ่งที่แบบมันควรเป็นของตัวเองให้ได้กลับคืนมาคือมันน่าจะมีความประมาณนั้นอยู่อ่ะ
อืม ใช่ก็คือเลือกหนทางที่ลำบาก
<chuckles> ใช่ขอลำบาก
<chuckles> นะคะ ใช่แทนที่จะสบายแต่งงานสวยๆอยู่เวียนนาก็คือเลือกที่จะกลับไปทำภารกิจพันธกิจที่ติดค้างอยู่ในใจเนาะ
ก็คือจบแล้ว อืม
เพื่อไปรื้อฟื้นอะไรอย่างงี้ที่ฝรั่งเศสนะคะต้องบอกว่าเจ้าหญิงมารีตาเลสเนี่ยเขาเป็นสมาชิกคนเดียวในครอบครัวที่รอดพ้นจากการปฏิวัติเนาะ
ก็เลยมีแผลเลยอะ
ใช่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ได้รับความบอบช้ำทางจิตใจมากนะคะเจ้าหญิงมารีตาเลสนะคะเขาได้รับของขวัญแต่งงานนะคะเป็นแหวนที่พระบิดาของที่แบบเธอเคยสวมไว้เนาะตัวแหวนเนี่ยจะสลักตัวอักษรว่า
เออ
MAAA M แล้วก็ A 3 ตัวนะคะย่อมาจาก
อืม
Marie Antoinette
Archduchess
Archduchesse de Autriche
ก็คือมารี อ็องตัวเน็ต Archduchess แห่งออสเตรียแต่เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสซึ่งเราอ่านไม่ออก
ใช่ ซึ่งเราอ่านไม่ออกค่ะ อย่าหยุมหัวกัน
ใช่
ซึ่งมันมีการสลักวันที่ 6 พฤษภาคม
<laughs> เออ
1770 นะคะ ซึ่งมารีตาเลสเนี่ยเขาก็แบบร้องไห้ด้วยความดีใจหลังได้รับแหวนที่เป็นตัวแทนของพ่อกับแม่ที่เสียชีวิตเนาะ
อันเนี้ยเราเข้าใจว่าแบบ
ใช
หลุยส์18เป็นคนให้เขานะแบบไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเหมือนกัน
่ ใช่ ซึ่งเราว่าแบบอย่างที่เตยบอกมันเลยยิ่งทำให้การแต่งงานครั้งเนี้ยมันค่อนข้างจะมีความหมาย
อืม
กับเขาขึ้นมาในหลายๆอย่างทั้งในเรื่องจิตใจแล้วก็ในเรื่องพันธกิจที่เขาอยากจะสานต่ออะไรเงี้ยเนาะชีวิตแต่งงานของมารีตาเลสกับเจ้าชายหลุยไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักแล้วก็ห่างไกลกับคำว่าความสุขมากนะคะเพราะว่า
ก็ไม่ได้ happy
ใช่มารีตาเลสเนี่ยเป็นตัวแทนของระบบเจ้าขุนมูลนายแบบเก่าเลยแล้วก็การถูกคุมขังเนี่ยทำให้แบบ ความ trauma เธอมันฉายชัดออกมามันไม่ได้มีความรักอะ
มันคนอมทุกข์อะเหมือนเขาไม่มีความรักอืม
มัน ใช่พอยิ่งเธอมีความมุ่งมั่นในการจะฟื้นฟูระบอบกษัตริย์อะค่ะมันเลยทำให้เธอเลือกที่จะวางตัวเป็นสตรีที่น่านับถือสง่างามแต่ว่าดันไม่ได้อยู่ในฐานะของภรรยาเนาะเพราะฉะนั้นน่ะสามีที่เป็นเจ้าชายหลุยเนี่ยก็คือจะให้แค่ความเคารพ
อืม
แล้วก็ความแบบอะการยอมรับบางอย่างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความรัก
เออ มันก็ไม่ได้เป็นแบบ romantic love อะไร
เออ ใช่มันไม่ใช่มันห่างไกลจากคำว่าโรแมนติกมากทุกคนอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งในปี 1815 ค่ะมันก็มีการฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ราชวงศ์บูบงหลังนโปเลียนลงจากอำนาจเนาะแล้วก็พระเจ้าหลุยส์ที่18เนี่ยได้รับการยอมรับให้กลับมาปกครองฝรั่งเศสพร้อมกับมาริตาเลช
อืม ก็คือเดินกลับกัน
ได้กลับฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกในรอบ20ปีนะคะ
อา ได้กลับแล้วเออ
ซึ่ง สถานที่เธอไปคือไปเยี่ยมห้องขังที่น้องชายเสียชีวิตค่ะแล้วก็เคารพศพพ่อแม่ที่สุสานแมดเดลินเนาะเป็นหนึ่งในสุสานที่ใช้ฝังศพเจ้านายแล้วก็ผู้ที่ถูกตัดสินประหารชีวิตในการปฏิวัติฝรั่งเศสส่วนใหญ่นั่นแหละ
ไปทำแล้วไปทำอะไร อืม หลังจากนั้น
นะคะแต่ว่าพอ9ปีต่อมาเนี่ยพระเจ้าหลุยส์ที่18สวรรคตน้องชายของพระองค์และพ่อสามีของมาริตาเลสเนี่ยขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าชาที่10ก็ในที่สุดเจ้าหญิงแห่งฝรั่งเศสก็ได้กลับมายืนอยู่ในจุดที่แบบว่าเธอโหยหาแล้วก็
อืม เออ
คู่ควรมาตลอดนะคะ
เป็นตำแหน่งเก่าของแม่เขาเนาะเป็นแบบเจ้าหญิงรัช่ทายาทของฝรั่งเศสอะไรเงี้ยค่ะคือต้องบอกว่าแบบแต่ว่าเนื่องจากการที่เลือกทางยากอะแล้วฝรั่งเศสตอนนั้นมันยังไม่
ใช ไม่ stable อืม
stable มากๆเลยอะค่ะหลังจากที่แบบเปลี่ยนกษัตริย์จากหลุยส์18เป็นชาลส์ที่10อะแค่ประมาณ 6ปีเท่านั้นเองก็เกิดการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่งนะคะในปี1830เรียกกันว่าการปฏิวัติ
อืม
ช่วงเดือนกรกฎาคมในของปีนั้นนะสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็มาจากว่าชาลส์ที่10ที่ขึ้นมาสืบทอดอำนาจแทนพี่ชายอ่ะเขาต้องการจะกลับไปอยู่แบบเก่าคือการยกเลิกชาร์เตอร์ของปี1814ซึ่งเป็นข้อตกลงว่ากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเนาะคือต้องการจะกลับไปเป็นแบบเดิมอะว่างั้นเถอะแต่คราวนี้เนื่องจากว่าแบบคนไม่ค่อยโอเคแล้วไงก็คือเกิดการปะทะรุนแรงเกิดการประท้วงต่างๆจนแบบมันคุมสถานการณ์ไม่ได้คราวนี้ชาลส์เลยต้องสละราชสมบัตินะคะว่าโอเคก็ตามนั้นละกันแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นน่ะคณะปฏิวัติเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เจ้าชายหลุยส์อองตวนเนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์คนต่อไปเนื่องจากเป็นลูกชายของชาลส์เขาคิดว่าพ่อลูกก็เหมือนกันแหละอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจะผลักดันให้อีกคนขึ้นมาแทนคือเจ้าชายหลุยส์ฟิลิปแห่งออริอองคนนี้ก็เป็นราชนิกูลฝรั่งเศสคนหนึ่งเป็นสายรองอะ
อืม ใช่ อืม
แล้วคนเนี้ยแบบเอ้ยมาแล้วจะดีกว่าเนื่องจากเจ้าชายหลุยส์เนี่ยเคยหาเสียงไว้ว่าแบบจะปฏิวัติตัวเองอะไรเงี้ยจะไป
จะเปลี่ยนน้ำเออ
จะแบบทำ เราจะปฏิรูปตัวเองไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยอะไรเงี้ยแบบ
จริงๆก็คือค่อนข้างหัวใหม่หัวใหม่กว่าอืม
ใช่จะเป็นรัฐแบบเสรีนิยมนะจะอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะอย่างเงี้ยค่ะคราวเนี้ย มันก็แบบสุดท้ายแล้วเนื่องจากประชาชนไม่โอเคใช่ไหมที่จะมีสิ่งนี้อยู่แล้วเงี้ยก็ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ชาลส์ที่10ประกาศสละราชสมบัติใช่ปะหลังจากนั้นตามหลักฝรั่งเศสแล้วอะบัลลังก์มันก็ตกมาที่ลูกชายของเขาก็คือเจ้าชายหลุยส์นั่นแหละแต่ว่าก่อนที่หลุยส์จะเซ็นเอกสารสละสมบัติไปด้วยเนี่ยมันมีช่วงว่างอยู่ประมาณแบบ20นาทีอะที่หลุยส์คนเนี้ยบางคนก็จะถือว่าเขาได้ขึ้นครองราชย์เป็นหลุยส์ที่19แล้วแล้วมาริตาเรสก็เป็น
ใช่ อืม อืม
Queen of France อยู่20นาทีก่อนที่จะเซ็นว่าแบบ
อืม
ตามหลักของฝรั่งเศสเนาะว่ากษัตริย์จะว่างบัลลังก์ไม่ได้ถ้ามีคนเซ็นปุ๊บมีคนเป็นเลยทันทีถ้ามีคนตายปุ๊บก็อีกคนเป็นเลยทันทีเหมือนกับพี่น้องชายได้เป็นหลุยส์17อะในห้องขังอะไรเงี้ยค่ะก็คือเนื่องจากว่ามาริตาเรสมีความฝันสูงสุดใช่ปะคือการแบบฟื้นฟูอำนาจราชวงศ์อะไรเงี้ยก็คือไม่อยากให้สละราชสมบัติเลยก็อ้อนวอนสามีว่าเฮ้ยแบบอย่าเลยแบบอยู่ต่อเถอะแต่ว่าหลุยส์19เนี่ยก็ยอมสละสมบัติไปแต่เราไม่ได้รู้นะว่าเขาคิดอะไรเขาไม่ได้เขียนว่าแบบเขาทำไมถึงอะไรอย่างนั้นแต่ว่าโอเคก็แปลว่าก็ปิดฉากไปเนาะ
อืม ก็สละอยู่ดี อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือชาลส์ที่10แล้วก็ ครอบครัวทั้งหมดอะเนื่องจากสละราชใช่ไหมก็ต้องลี้ภัยออกไปไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษหลังจากนั้นนะคะก็คือเพื่อจะเปิดทางให้กับหลุยส์ฟิลิปแห่งออร์เลอองเนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์คนใหม่คือกษัตริย์หลุยส์ฟิลิปที่1นะคะซึ่งจะบอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้ครองนานนะปกครองประมาณ18ปีเท่านั้นเองก็เกิดปฏิวัติครั้งที่3ขึ้นอีกคือเป็นการล้มระบบกษัตริย์อีกรอบนึงกลับไปเป็นสาธารณรัฐอีกคือฝรั่งเศสช่วงนั้นคือรุ่มๆดอนๆมากเดี๋ยวก็แบบเป็นสาธารณรัฐเดี๋ยวเป็นนโปเลียเดี๋ยวเป็นแบบว่าบูบงกลับมาแล้วกลับเป็นสาธารณรัฐอีกรอบนึงเนี่ยคือแบบมาก
อืม คิดว่าประชาชนพอได้เปลี่ยนเราคงไม่ยอมแล้วอะ
ๆใช่ใช่
เออคือมันเปลี่ยนกลับมาค่อนข้างยากอืม
ยาก จริงก็หลังจากนั้นก็มารีเตเรสเจ้าหญิงก็คือไม่เคยกลับมาฝรั่งเศสอีกเลยก็คงกลับไม่ได้แล้วนะก็ไปใช้ชีวิตอยู่แบบกับการลี้ภัยอะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบดูแลแบบกษัตริย์ชาลส์ที่สละสมบัติแล้วก็อายุก็เริ่มอายุมากก็ชราใช่ไหมหลังจากที่ชาลส์ตายไปก็ดูแลสามีต่อพอสามีตายก็อยู่เป็นแบบเป็นม่ายคนเดียวก็ย้ายไปอยู่กลับไปอยู่ที่ออสเตรียแต่ว่าใช้ชีวิตก็คือไม่ได้ทำอะไรอะปลีกวิเวกอยู่แต่คนเดียวไม่ได้มีบทบาททางการเมืองอีกแล้วนะคะส่วนมากก็จะอ่านหนังสือสวดมนต์ไปมารีเตเรสก็เสียชีวิตเนาะในวันที่19ตุลาคม1851อะค่ะก็ถือว่าเป็น3วันหลังจากครบรอบ58ปีวันสิ้นพระชนม์ของพระนางมารีอองโตเนตซึ่งเป็นแม่
อืม อืม อืม
ของตัวเองอะเนาะก็คือน่าเสียดายที่มารีเตเรสไม่มีทายาทตอนแต่งงานก็คือไม่มีลูกเลยทำให้ปัจจุบันเนี้ยสายเลือดของมารีอองโตเนตไม่เหลือแล้วแม้แต่คนเดียว
ก็คือสิ้นสุดที่ตรงนี้นะคะ
สุดไปที่คนนี้คือคนสุดท้ายแล้วจริงๆ
ใช่ ซึ่งพอเจ้าหญิงไม่มีทายาทอะค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสร้อยข้อมือที่แบบว่าที่ถูกสืบทอดมาบอกว่าจากมารีอองตัวเนตนะสู่ลูกเนาะสู่ลูกสาวเนี่ยว่ามันมีเส้นทางอย่างไรก่อนที่มันจะมาจบที่บริษัทประมูลในปัจจุบันอย่างที่เราเห็นนะคะซึ่ง
อืม อืม เออ
คุณมารีเซซิลซิซาโมโลอะค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีของบริษัทจัดประมูลเนี่ยเขาก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าแบบ หวังว่าผู้ชนะประมูลเนี่ยจะดูแลรักษาสิ่งเนี้ยเป็นอย่างดีมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่หลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่ว่ามันเป็นฐานะในตัวแทนความทรงจำจากแม่สู่ลูกด้วยเนาะแล้วก็คุณภาพเพชรเนี่ยมันยังแบบทิ้งท้ายว่ามันดีมากสวยงามเป็นประกายพลิ้วไหวประหนึ่งคุณกำลังสวมใส่แพรไหมเลยทีเดียว
เออ <chuckles> เออใช่เพชรเก่า ขนาดเลยโฆษณามากเออ
ใช่คือ copywriter ต้องยอมมากอะไรเงี้ย
ก๊อปปี้ว่ะ ใช
คือจะบอกว่าสร้อยข้อมือที่เป็นดังของแทนใจจากราชินีฝรั่งเศสนะคะเส้นเนี้ย2เส้นสิต้องเรียกว่า2 เส้นเนาะที่ถูกต่อกันเป็น
่ สองเส้นเนาะเออ
choker เนี่ยมันสามารถถูกประมูลไปในราคาสูงถึง 7,459,000 สวิสฟรังก์ อันนี้ฉันอ่านเลขถูกใช่ไหม
เท่าไหร่กี่บาทเนี่ยถูกค่ะ <chuckles>
อ่ะหรือประมาณตีค่าเป็นเงินไทยนะทุกคน300ล้านบาท
อืม
จากราคาประเมินเพียงแค่2-4ล้านสวิสฟรังเท่านั้น
ก็สองเท่าอ่ะแบบเออ double สองเท่าครึ่งของที่ประมูลของที่ประเมินเอาไว้อะ
ใช่2 เท่าครึ่งด้วยซ้ำนะ ใช่ซึ่งเหมือนกับว่านี่ก็เป็นอีกสถิติหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเรื่องราวแล้วก็สิ่งของของมารี อังตัวเน็ตนะคะก็ยังคงจับใจแล้วก็ยังรู้สึกว่าป๊อป ยังมีมูลค่าในจิตใจคนอยู่เสมอนะคะ
เออจริงๆคือมันมีภาพหนึ่งที่แบบ เหมือนแบบเขาสันนิษฐานว่ามาริเตเรสใส่สร้อยข้อมืออันนี้เดี๋ยวลองดูมันเหมือนหรือเปล่าคือมันมีภาพที่เขาใส่แล้วคือแบบถ้ามันใช่เส้นเดียวกันจริงๆนะก็แปลว่าเขาน่าจะ
อืม
treasure มันมากว่าทำไมถึงแบบการเลือกใส่ภาพรูปแบบเนี้ยของต่างๆใน
อืม
portraiture สมัยก่อนนะมันบ่งบอก สัญลักษณ์บางอย่างของคนที่ใส่ว่าทำไมเลือกเครื่องเพชรชิ้นนี้มาใส่เนาะคือมันยืนตั้งนานทำไมเลือกเครื่องเพชรอันนี้มาอย่างเงี้ยถ้ามันใช่จริงๆก็น่าจะเป็นของสำคัญเลยแหละของเขาอืม
อืม ก็หวังว่าคนที่ประมูลไปได้จะเก็บรักษาเป็นอย่างดี
ก็ไม่รู้ใครได้ไปเขาไม่ได้แบบเขาก็ disclose ไม่ได้บอกชื่อ
เขาก็ไม่กล้าเปิดเผยไหมถ้าเปิดเผยก็แบบบ้านดูก็ไม่ปลอดภัยปะ
อาจจะเป็นแบบเออ target ของการปล้น
ใช่เพราะเหมือนเท่าที่ทราบ collector พวกนี้ก็คือจะนิรนามเป็นส่วนใหญ่ใช่ภาพแวนโก๊ะหลายๆอันก็นิรนาม
ไม่บอกเลยใช่จะไม่บอกเลย อืมใช่
ประมูลไปนะคะก็
ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็หวังว่า หลังจากนี้เราอาจจะได้มีงานวิจัยหรือค้นพบเส้นทางที่บอกเราว่าจากมือของทายาท
ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอืม
มาสู่บริษัทประมูลยังไงเนาะเพราะตรงเนี้ยมันยังเป็น area ที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรที่มาบ่งชี้ตรงนี้
ใช่ บางทีคนที่เขามาประมูลเขาก็จะไม่บอกชื่อ
ใช
เขามีสิทธิ์ที่จะไม่บอกเขาเป็นใครเออเราก็เลยแบบไม่รู้
่ ใช่แต่ว่าเรื่องพวกนี้บางทีพอไปเรื่อยๆแล้วประวัติศาสตร์มันก็อาจจะมีคนที่แบบว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมหรือว่ามีตัวละครใหม่ๆอันนี้เราก็จะ
อืมต่างๆ
พร้อมที่จะรับฟังอยู่เสมอนะคะว่าไอ้เส้นทางณตรงนั้นเนี่ยมันไปมายังไงบ้างเพราะค่อนข้างจะอยากรู้กันเลยทีเดียว
ค่ะ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปว่าพื้นที่ให้เล่าจะหยิบของอะไรมาเล่าให้ฟังกันนะคะยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ